การดำเนินงานในการป้องกันและแก้ไขปัญหาบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าของโรงเรียนบ้านขุนศรี โรงเรียนบ้านขุนศรีเล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า จึงมีมาตรการป้องกันนักเรียนไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า โดยมีการจัดระบบการดำเนินงาน ห้า มาตรการ ตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข คือ หนึ่ง มาตรการป้องกัน โรงเรียนมีการดำเนินงานเรื่องเขตปลอดบุหรี่ตามกฎหมาย เจ็ด มาตรการ โดยโรงเรียนได้จัดทำประกาศสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เพื่อไม่ให้นักเรียนสูบบุหรี่ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เช่น กิจกรรมรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมครูแด กิจกรรมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด กิจกรรมบูรณาการกลุ่มสาระอื่นๆ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม สอง มาตรการค้นหา มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดทำรายงานการเยี่ยมบ้านนักเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการคัดกรองจำแนกนักเรียน กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ และกลุ่มติด และมีการรายงานสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบแคทาส สาม มาตรการรักษา โรงเรียนมีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานอื่น สี่ มาตรการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านขุนศรีได้มีการติดตั้งตู้แดงเสมาลักษณ์เพื่อรับเรื่องร้องเรียนปัญหายาเสพติดและอบายมุข ห้า มาตรการบริหารจัดการ มีคณะกรรมการดำเนินงานให้ความร่วมมือประสานงานกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน มีการกำกับติดตามและประเมินผลโรงเรียนบ้านขุนศรีขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน เครือข่าย และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่มุ่งมั่นพัฒนาแก้ไขปัญหาบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เพื่อเป็นภูมิคุ้มกัน และส่งเสริมเยาวชนไทย ให้เป็นพลเมืองดี มีคุณภาพในการพัฒนาสังคม และประเทศชาติสืบไป